เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทยรายงานว่าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยพลเอกอุกฤษ บุญตานนท์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และคณะ เดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2568 ทางคณะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากกองทัพเวียดนาม ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เข้าสักการะ และวางพวงมาลา ณ อนุสรณ์สถาน ทหารกล้า บักเซิน และสุสานประธานโฮจิมินห์เพื่อแสดงความเคารพต่อประวัติศาสตร์และเกียรติยศของประเทศเวียดนาม ก่อนจะเข้าร่วมพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ ณ กระทรวงกลาโหมเวียดนาม พิธีจัดขึ้นอย่างสมเกียรติสะท้อนถึงมิตรภาพ และความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เข้าร่วมการหารือทวิภาคีกับพลเอกเหงียนเตินเกือง ประธานคณะเสนาธิการทหารกองทัพเวียดนาม ทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์ในโลกและในภูมิภาค รวมถึงประเด็นความมั่นคงร่วมกัน อาทิความตึงเครียดในพื้นที่ทางทะเล ความร่วมมือในกรอบอาเซียน และความท้าทายด้านชายแดนของประเทศในอาเซียน รวมถึงกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้กล่าวเน้นย้ำประเด็นสำคัญดังนี้ ประการแรก ชื่นชมจิตวิญญาณของบรรพบุรุษชาวเวียดนาม ที่เสียสละแม้ชีวิตในการปกป้องประเทศ คำกล่าวที่อนุสรณ์สถานโฮจิมินห์ที่ว่า ไม่มีสิ่งอื่นใดที่มีค่าไปกว่า อิสรภาพและเสรีภาพ นับว่าสำคัญยิ่งต่อความรักชาติของชาวเวียดนาม ประการที่ 2 สถานการณ์โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมีความอ่อนไหวสูง เราต้องติดตามและเรียนรู้ร่วมกัน ประการที่ 3 ไทยมุ่งมั่นในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคผ่านกรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคต่างๆ ไทยสนับสนุนแนวทางของอาเซียนในการแก้ปัญหาความไม่สงบในเมียนมา และต้องร่วมมือกันในการปราบปรามยาเสพติด การค้ามนุษย์ รวมถึงการหลอกลวงทางเทคโนโลยี หรือ Scam Center ในส่วนของสถานการณ์ชายแดน ไทยมีจุดยืนในการปกป้องอธิปไตยจากการรุกรานและคุ้มครองรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินในราชอาณาจักรไทยมาโดยตลอดไทยจะไม่รุกรานประเทศอื่นและจะตอบโต้การรุกรานเท่าที่จำเป็นฝ่ายไทยเสนอที่จะคลี่คลายสถานการณ์ ผ่านขั้นตอนของการปรับลดกำลังเผชิญหน้าและนำอาวุธยิงไกลกลับสู่ที่ตั้งปกติดำรงการเจรจาในลักษณะทวิภาคีระดับพื้นที่และระดับกระทรวงกลาโหมดำรงความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองประเทศตามแนวชายแดน เพื่อความผาสุกของทั้งสองประเทศไทยและเวียดนามเคยมีบทบาทที่สำคัญในประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อยุติความรุนแรงภายใน ช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมต่อผู้ลี้ภัยสงครามก่อสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและสนับสนุนการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยภายใต้การกำกับดูแลของสหประชาชาติ รวมถึง ส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นบทบาทที่น่ายกย่อง เพราะเป็นความร่วมมือที่นำสันติภาพมาสู่ภูมิภาคนี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้ขอให้เวียดนามร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะสแกมเซ็นเตอร์และชื่นชมการพึ่งพาตนเองในเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเวียดนามพร้อมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนการเยือน การฝึกศึกษาการฝึกร่วมทางบกเรืออากาศ การลาดตระเวนร่วมและแลกเปลี่ยนข่าวกรอง ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับประสบการณ์ของกองทัพเวียดนาม ที่ผ่านช่วงเวลาแห่งความขัดแย้ง มายาวนานถึง 40 ปีและได้แสดงความยินดีในวาระครบรอบ 50 ปีของการรวมชาติกล่าวชื่นชมต่อหลักนโยบายป้องกันประเทศ 4 ไม่ของเวียดนามซึ่งประกาศในสมุดปกขาวด้านความมั่นคง ปี 2019 หลัก 4 ไม่ได้แก่ไม่เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรทางทหารกับต่างชาติไม่เข้าข้างฝ่ายใดเพื่อเป็นปรปักษ์กับประเทศที่ 3 ไม่ยินยอมให้มีฐานทัพต่างชาติในประเทศเพื่อโจมตีอีกประเทศหนึ่ง ไม่ใช้กำลังข่มขู่ประเทศอื่นในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งสะท้อนจุดยืนที่มุ่งรักษาสันติภาพความเป็นกลาง และเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างยั่งยืน หากไทยและเวียดนามยึดถือหลักการนี้ร่วมกันอย่างมั่นคงก็จะช่วยส่งเสริมความสงบสุข ความไว้วางใจและความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาคได้เป็นอย่างดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ยังได้กล่าวชื่นชมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเวียดนาม โดยเฉพาะความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีความมั่นคง ที่ทันสมัยของบริษัทเวียดเทล ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงกลาโหมเวียดนาม พร้อมแสดงความประสงค์ ที่จะเสริมสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศ ไทยและเวียดนามยังมีความร่วมมือทางทหารในระดับเหล่าทัพอย่างต่อเนื่อง การแลกเปลี่ยนนายทหาร การใช้เครื่องบินฝึกแบบเดียวกัน ระหว่างกองทัพอากาศ และการลาดตระเวนร่วมตามแนว KC Line ระหว่างกองทัพเรือปีละ2 ครั้ง ซึ่งล้วนเป็นนกลไกที่ช่วยเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และความมั่นคงร่วมกัน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความเป็นเอกภาพของอาเซียน หรืออาเซียน Centrality ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจ พร้อมผลักดันให้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือระดับสูง ไทยเวียดนาม ในระดับผู้บัญชาการทหารสูงสุดภายในปีนี้ นอกจากนี้ยังได้กล่าวเชิญเวียดนามเข้าร่วมการประชุม Chief of Defense Force ปี 2025 ซึ่งประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ระหว่างวันที่ 25-29 สิงหาคม ณ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์